สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับไม่ใช้สิบหกชั่วโมงนะครับ นี่มาเล่นอะไรกันเหรอ นั่นก็ คือเกม Minecraft Pocket Edition What the fuck Fuck you เมื่อกี้เกิดไม่รู้ก็มาเล่นกันเลย ชึบ ปั๊บ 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 ก็นะต่อจากปาร์ตี้แล้วไปหาเหล็ก โคตรคุ้มอ่ะได้สองอัน พวกตรงอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ มันต้องการสามอันใช่ป่ะ สามอัน สามกับสี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้าสามสิบ ต้องการ ตั้งสามสิบกว่าอัน ปัญหาคือ แล้วจะมาจากที่ไหนสามสิบกว่า โอ้ย พูดไปสิเฮ้ย นอนได้เหรอนอนได้หรือมั้ง ก็มีเพื่อนบอกว่าให้ผมแคสซอสเวนเจอร์นะ แต่ก็ต้องขอโทษเพื่อนคนนั้นนะที่แกแคส ก็ อืม กะว่าจะแคสแล้วแหละแต่ว่า เพิ่น คือ เป็นวันหยุดใช่ป่ะ ก็เผอิญเป็น Minecraft เล่นได้ เอาเฮ้ย ที่จริงอะเหล็กเหล็กสองอัน สอง ห้า แปด โอ้เท่านี้ครับของพวกนี้ก็ครับเหล็กอินตี้ได้แล้วนะแต่ เพิ่นไปครับไม่รู้เรื่อง มีอะไรเราไม่เล็กเลยมั้ง โอ้ย เนื้อ ง่วงมากครับ อ่าคลิปนี้อาจจะพูดอะไรแบบ ไม่ค่อยมีสาระนะ อืมครับผมก็ มีพวกคนดูนะไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยเจ็บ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  อืมอยากได้เหล็ก มีเหล็กอีกปะ มีเหล็กอีกปะ เหล็ก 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 แต่ไม่ได้บอกว่า เนี่ยค่ะใครยังไม่ได้ดูเหมืองอะเนี่ย เหมืองนี้แหละฮะที่ผมตาย ใครก็ไม่รู้ก็ไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ เหมืองนี้ที่ทำให้ผมตายอะ โคตรตีนมาก มีบอกว่า ว่าตายเพราะอะไรลาวา ก้อนตีน ไม่ได้กวนตีนส้นตีน ไม่ใช่ตายอีกนะ ตายอีกเราไม่รับแล้ว ถ้าตายอีกผมจะขอปิด เฮ้ยไปดิเฮ้ย บายบายลาวา เย้ลาวาหมดแล้วฮู้ ดีใจมากลาวาหมดแล้ว เป็นอะไรที่ Amazing มาก ลาวาหมด แล้วปัญหาไอชิบ แค่นั้นเราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ชึบปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ทางขึ้นทางลงแล้วแหละ อู้ ลาวาหมดแล้ว ดีใจมากหมด อู้ตัดไม้ คือวันนี้ไม่รู้ว่า จะมาหาเหล็กไง แต่ปัญหาเหล็กหาโคตรยาก ประเด็นนะ คนอื่นไปดูคลิปคนอื่นแม่ง ลงมาแป๊บเดียวเจอเหล็กเป็นสิบกว่าก้อนอะ แต่เราเจอโอ้ย คือแบบ คือโอ้บ้าตาย คนนู้นเจอเหล็กเป็นยี่สิบสิบ สิบกว่า บล็อกอะแต่ดูเราสองสามสี่บล็อกเอง อนาถอนาถชีวิตตนเอง โคตรอนาถเลยแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 โอ้แล้วฟินอ้าวเฮ้ยฟินเลย เหมือนนี้จะไม่ว่าเคยลงแล้ว เฮ้ยมีเหมืองใต้น้ำไหม จึ๊บ อุ้ย ขึ้นภูเขาอาจมีเหล็กปะ ไหนๆวุฒเราก็พร้อมแล้ว ผมจะบอกเลยว่าหน้านะ ถ้าผมตายซีรีส์นี้จบครับ ก็นะฮะ เอ้ยหายเออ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 อ่ะอ่ะ เนี่ยนะโคตรมีเลยแหละเหล็ก แล้วนี่จะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ภูเขา แบบที่เราคิด ถ้าภูเขาแบบนี้ไม่มีครับ บอกตรง ขี้เกียจลงเหมืองว่ะไปลงที่จริงเราลงก็ลงได้นี่หว่า เออเนาะลงลงก็ลงได้ ดีอาจจะมี ไม่น่ามี ถ้ามีก็ว่า โชคดีแล้ว โอเค คำตอบคือไม่ ไม่มีเลยหรือไม่เจอว่าไม่น่าเจอ จะขึ้นอยากกลับบ้าน กลับบ้านไปขุดเหมือง ว่า แต่ กลับบ้าน เออแล้วว่าแต่บ้านเรา ใช่จำได้ จำได้นะ มาหลอก จะมาหลอกพี่หรอ ไม่หรอกเว้ย เฮ้ยหรือว่าเรามาผิดวะ เฮ้ย นั่นไง ชัดเจน เย้จะบ้าแล้วเกือบไปทำผิดแล้วไหมล่ะ อือหื เก้านาที เก้านาทีนี้แทบไม่ได้ทำอะไร โอ้ย จบเถอะ คนบอกว่าให้จบฮะ จบด้วยว่าหลังเท่ๆโตๆก็นะ ถ้าช่วยกด love ถ้าชอบชอบมากๆกดกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามนะครับ ซึ่งคุณอยากให้ผม cast เกมอะไร จัดมาได้ เดี๋ยวผมจะ cast ให้ทันทีทีที วันนี้ขอบายไปด้วยกับเกม Minecraft Pocket Edition Version ศูนย์จุดสาม ตัวที่ใครอยากมาเล่นกับผมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปผมนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบายบายเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย